สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ คลิปนี้น้ำมีรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งมารีวิวให้กับพี่ๆได้ชมกันนะคะ ตัวนี้เป็นตัว Toyota Fortuner เป็นตัวครบรอบ ห้าสิบ ปีด้วยนะคะสำหรับคันนี้เครื่อง สามพัน ตัว V นะคะ เป็นภายในดำแล้วก็ปี สองพันสิบสอง นะคะสำหรับคันนี้ต้องบอกเลยว่าน่าสนใจมากๆนะคะ พี่ๆท่านไหนหาอยู่ไม่ผิดหวังเลยนะคะ ตัวหายากมาพร้อมในส่วนของตัวด้านหน้าที่เป็นโฉมหน้าแชมป์นะคะ กระจังหน้าเป็นแบบโครเมียม ด้านบนมีอินเตอร์คูลเลอร์เรียบร้อยแล้วก็ตัวไฟหน้าเป็นตัวโปรเจคเตอร์นะคะ เป็นตัวลูกแก้วด้านใน พร้อมกับตัวสเกิร์ตหน้าหลังนะคะ อันนี้เป็นสเกิร์ตจากโรงงานเลยนะคะ เป็นชุดแต่งจากโรงงานมาพร้อมกับตัวไฟตัดหมอกคู่ล่างนะคะ สีจะเป็นสีขาวมุกนะคะสำหรับคันนี้ เหลี่ยมสันสภาพเดิมๆนะคะ รับประกันไม่มีพลิกคว่ำไม่มีชนหนักหรือจมน้ำตัดต่อแน่นอน ในส่วนของตัวล้อแม็กคันนี้ก็จะเป็นล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด นะคะ เป็นแบบรมดำนะคะ โฉมแชมป์ นี่สภาพใหม่ๆกิ๊บๆนะคะ ดอกยางร่องลึกๆใช้งานกันยาวๆกันไปเลย ในส่วนของอ่าซุ้มล้อนะคะ ก็สภาพสมบูรณ์ อันนี้เดิมๆนะคะ มาร์กสีตามจุดต่างๆก็มีให้เห็นชัดเจน นี่สภาพสวยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวกระจกนะคะ ก็มีไฟเลี้ยวในตัวพับและปรับไฟฟ้าได้นะคะ ติดคิ้วกันสาดให้เรียบร้อยนะคะ มีฟิล์มกรองแสงให้แล้วรอบคัน ด้านบนมีราวหลังคาเป็นสเปคเดิมๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ นี่สภาพสวย มีกุญแจให้ครบสองดอกนะคะ มือจับเป็นแบบโครเมียมตัดกับสีตัวรถ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดภายในกัน ก็สำหรับตัวครบรอบ ห้าสิบ ปีคันนี้นะคะ ภายในจะเป็นภายในดำ ตัวถังนะคะ ประตูซีลตะเข็บต่างๆ อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์เดิมๆ เม็ดอาร์คกลม คมชัด ร่องลึกนะคะ แล้วก็ในส่วนของกระจกจะเป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะคะ ออโต้ฝั่งคนขับ ซอกด้านหน้าเดี๋ยวน้ำซูมให้ดูใกล้ๆนะคะ เหลี่ยมน็อตชัดเจน ไม่มีการขยับ ไม่มีการไข ตะเข็บต่างๆก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ เม็ดอาร์คชัดเจน อย่างที่บอกว่ารับประกันไม่มีพลิกคว่ำไม่มีชนหนักหรือจมน้ำตัดต่อนะคะ ราคาอยู่ที่ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะสำหรับคันนี้ กระจกข้างพับและปรับไฟฟ้าได้ ตัวคอนโซลภายในก็จะเป็นสีดำเช่นเดียวกัน พวงมาลัยเป็นสีก้านนะคะ มัลติฟังก์ชัน มีแอร์แบ็กแล้วก็มีระบบแฮนด์ฟรี รับสายวางสายได้นะคะสำหรับตัว ห้าสิบ ปี เลขไมล์อยู่ที่ สองแสนเก้าพัน กว่าโล เป็นรถบ้านแท้นะคะสำหรับคันนี้กรณีซื้อสดไม่บวกแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็คันนี้มาพร้อมกับตัวจอของ Toyota แบบทัชสกรีนนะคะ ระบบใช้งานได้ปกติ ตัวแอร์เป็นแบบออโต้ ด้านล่างก็จะเป็นระบบกันลื่นนะคะ ปุ่มระบบกันลื่น แล้วก็เปิดปิดแอร์ด้านหลัง แล้วก็ในส่วนของตัวเกียร์จะเป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันได คอนโซลกลางสวยๆนะคะ เป็นสีดำภายในเป็นดำทั้งหมด ตัวเบาะได้เบาะหนังสีดำเช่นเดียวกัน นี่สภาพเบาะแบบสมบูรณ์ ภายในก็สมบูรณ์เช่นเดียวกันนะคะ พร้อมใช้งานเลย ดูปีกเบาะสภาพยังกิฟอยู่เลยนะคะ นี่ ภายในสวย แล้วก็ม่านบังแดดสติกเกอร์ต่างๆอยู่ครบ เบาะคนขับนะคะ สามารถปรับไฟฟ้าได้ พื้นพรมปูพรมกระดุมให้แล้วทั้งคัน เดี๋ยวเรามาดูตัวถังสันกระดูกงูกันนะคะ นี่ให้พี่ๆได้เห็นว่าเม็ดอาร์คอยู่ครบทุกจุดทุกเม็ด แล้วก็กลมคมชัดนะคะ ไม่มีการไล้ทำสีมานะคะ เพราะว่าจุดสำคัญตรงนี้ไม่จำเป็นต้องทำสีนะคะ ซับในต้องบอกเลยว่าถ้าไม่มีโดนมาไม่จำเป็นต้องทำสีเลยนะคะ น็อตนะคะ ปั๊มโตโยต้าชัดเจน น็อตไม่มีการขยับ ไม่มีการไข สติกเกอร์โรงงานอยู่ครบ นี่ พี่ๆท่านไหนที่พอดูรถเป็นจะรู้เลยนะคะว่าที่น้ำบอกเนี่ยจริงไหมนะคะ ว่ารถมันเดิมจริงไหมอย่างที่น้ำรีวิวไหมนะคะ สามารถมาลองชมลองขับได้นะคะ มาดูรถตัวจริงได้เลย หรือพาช่างที่ไว้ใจมาดูได้นะคะ เพราะว่าน้ำถ่ายแบบชัดเจน ห้องโดยสารด้านหลังนะคะ ก็เป็นเบาะหนังเช่นเดียวกัน ประตูตะเข็บต่างๆนะคะ สติกเกอร์อยู่ครบ เม็ดอาร์คชัดเจน นี่ดูซอกตะเข็บต่างๆ สมบูรณ์นะคะ สภาพเดิมๆจากโรงงานจริงๆ พื้นพรมปูพรมกระดุมนะคะ เป็นพรมกระดุมทั้งคัน ดูเป็นระเบียบเรียบร้อย น่าใช้งานนะคะ ตัวเบาะก็ได้เบาะหนังสีดำนะคะ สภาพสวย สามารถพับได้นะคะ เดี๋ยวน้ำขออนุญาตพับให้ดูนะคะ นี่ แล้วก็สามารถพับได้อีกสเต็ปหนึ่งนะคะ เดี๋ยวน้ำพับให้ดู สักแป๊บหนึ่งนะคะ ยากนิดนึงนะคะ เพราะว่าถือมือเดียว อ่า นี่เลยนะคะ สามารถพับอย่างที่เห็นนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็พื้นอย่างที่บอกว่าปูพรมกระดุมให้แล้วทั้งคัน ดูเป็นระเบียบเรียบร้อย ด้านหลัง เบาะก็สภาพยังกิฟ แล้วก็นั่งสบายนะคะ ไม่ได้แคบอย่างที่คิด ภายในก็กว้าง ตัวแอร์เป็นตัวแอร์ราว มีทั้งหมดสามแถวเลย ไม่ต้องกลัวว่านั่งข้างหลังแถวสองแถวสามแล้วจะร้อน มีแอร์ทั้งสามตอนนะคะ นี่ภายในดำสวยนะคะ ตัวนี้ เหลี่ยมสันชัดเจน แล้วก็ในส่วนของตัวแชสซีสมบูรณ์นะคะ นี่เลขแชสซีชัดเจน นี่ ดำสนิทนะคะ ไม่มีสนิมหรือว่าดินแดง เหลี่ยมสันคมชัด เป็นตัวสีขาวมุกนะคะ สำหรับคันนี้ด้านบนมีสปอยเลอร์พร้อมกับตัวไฟเบรกดวงที่สาม นี่ไฟท้ายจะเป็นแบบไฟกลมนะคะ สำหรับตัวแชมป์นะคะ ด้านล่างก็มีสเกิร์ตด้วยนะคะ สเกิร์ตหน้าหลังเป็นตัวครบรอบห้าสิบปี นี่ มีกล้องถอยหลังด้วย เดี๋ยวน้ำเปิดให้ดูด้านหลังกันบ้าง ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ ในส่วนของตัว Fortuner นี่น้ำแจ้งก่อนเลยอาจจะไม่ได้พับให้ดูนะคะ เบาะแถวหลังสุดถ้าไม่ได้ใช้งานสามารถพับแขวนด้านข้างได้นะคะ อันนี้คือประโยชน์ของ Fortuner เลย ตะเข็บด้านข้างตัวท้ายนะคะ ดูตะเข็บสมบูรณ์เดิมๆ เม็ดอาร์คชัดเจน สติกเกอร์อยู่ครบนะคะ ได้รถแบบสภาพเดิมๆจากโรงงานจริงนะคะ ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีชนหนัก หรือว่าจมน้ำตัดต่อแน่นอน น็อตไม่มีการขยับเลย นี่สภาพสมบูรณ์ ซับในไม่มีการเก็บรายละเอียดสีนะคะ นี่ตะเข็บต่างๆ สติกเกอร์อยู่ครบ อันนี้น้ำถ่ายให้พี่ๆได้เห็นกันแบบชัดเจนทุกซอกทุกมุมนะคะ ขาย อ่า ถ่ายให้ดูแบบตรงไปตรงมาทุกซอกทุกมุมจริงนะคะ เดิมบอกเดิมจริงนะคะ นี่ สวยๆเลยนะคะ Fortuner คันนี้รถครอบครัวเจ็ดที่นั่งย้ำราคาอีกครั้งหนึ่งนะคะ เผื่อพี่ๆท่านไหนลืมฟังนะคะ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ด้านล่างมียางอะไหล่ให้ครบ แล้วดูช่วงล่าง โช้คไม่มีน้ำมันรั่วซึมนะคะ ช่วงล่างดำสนิท ไม่มีสนิมหรือว่าดินแดง นี่สภาพแบบยังใหม่อยู่เลย โช้คสมบูรณ์ ไม่มีน้ำมันรั่วซึมนะคะ ใช้งานได้ปกติ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวด้านซ้ายกันบ้างนะคะ ความเดิมของตัวถัง นี่ให้พี่ๆได้เห็นเลย ซับในนะคะ พวกซับในต่างๆนะคะ น็อตไม่มีการไขไม่มีการขยับ โตโยต้า ปั๊มชัดเจน เม็ดอาร์คกลมคมชัด นี่น็อตไม่มีขยับเลย แล้วก็ในส่วนของตัวสันกระดูกงูนะคะ นี่ซับในไม่มีการไล่ทำสีมาแน่นอนนะคะ รถสภาพเดิมๆ ไม่มีการไล่ทำสี เม็ดอาร์คอยู่ครบทุกจุดทุกเม็ด กลมทุกจุดทุกเม็ดมาดูมาชมได้นะคะ นี่ เดิมๆจริง อ่า แล้วก็คันนี้เจ้าของมีการติดในส่วนของตัวยางกันเสียงนะคะ เวลาขับเร็วๆนะคะ เสียงก็จะลดในส่วนของตัว อ่า เสียงลงนะคะ สำหรับ สำหรับตัวยางกันเสียง นี่ภายในสวย ซอกด้านหน้า ซูมให้ดูชัดๆ น็อตเหลี่ยมชัดเจน ไม่มีขยับ ไม่มีไข ซอกเดิมตะเข็บเดิมจริง พี่ๆท่านไหนหาอยู่นะคะ คันนี้ตอบโจทย์ได้เลย Fortuner ภายในดำนะคะ เป็นตัวครบรอบ ห้าสิบ ปี เดี๋ยวน้ำพาพี่ๆไปดูห้องเครื่องกันบ้าง ในส่วนของตัวห้องเครื่องนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่อง ดี โฟร์ ดี Common Rail นะคะ หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงนะคะ แรงม้านะคะ อินเตอร์คูลเลอร์ด้านบน เดี๋ยวเรามาดูทีละจุด ด้านหน้า น็อตเดิม ไม่มีการไข ไม่มีการขยับ นี่ คานเดิมนะคะ ความคมเหลี่ยมช่องต่างๆ ปั๊ม เม็ดอาร์คนะคะ คานตัวนี้ต้องบอกเลยว่าไม่มีการไล่ทำสีมานะคะ เดิมๆต้องไม่มีการไล่ทำสีนะคะ ถ้ารถไม่โดนนะคะ อันนี้น้ำแจ้งกันตามตรงนะ ใครไม่เชื่อแล้วแต่นะคะ อันนี้อยู่ที่ความพึงพอใจของพี่ๆเลยนะคะ อันนี้คานด้านล่างไม่มีบิดเบี้ยวไม่มีคดงอ คานด้านบนเดิมๆดูเม็ดอาร์คชัดเจนหม้อน้ำมาร์คสีชัดเจน นี่น็อตไม่ขยับสติกเกอร์นะคะ ปั๊ม L นี่น้ำให้ดูกันแบบช้าๆชัดๆนะคะ พี่ๆจะได้มั่นใจได้ว่ารถคันนี้เดิมจริงนะคะ แล้วดูน็อตไม่มีการไขไม่มีการขยับ เพนเพจเดิมไม่มีการแงะการแกะ มกอยู่ครบ ปั๊ม L นะคะ นี่ชัดเจนเลยเม็ดอาร์ค น็อตด้านในนะคะ ปั๊ม L ชัดเจน ฝากระโปรงเดิมนะคะ ไม่มีการขยับไม่มีการไขสำหรับคันนี้ ซีลตะเข็บต่างๆสมบูรณ์สิอ่าสติกเกอร์ก็อยู่ครบนะคะ นี่เม็ดอาร์คกลมคมชัด ทุกจุดทุกซอกทุกมุมพาดูหมด เครื่องยนต์สมบูรณ์มาร์คสีต่างๆตามจุดต่างๆมีให้เห็นชัดเจน แล้วก็เครื่องแห้งๆเลยนะคะ ไม่มีน้ำมันรั่วซึม ห้องเครื่องกิ๊บกิ๊บใหม่ๆ สภาพใหม่ๆกันเลยนะคะ นี่ดูซุ้มนะคะ เม็ดอาร์คชัดเจน อย่างที่บอกนะคะ พี่ๆไม่จำเป็นต้องเชื่อน้ำก็ได้นะคะ มาลองดู มาลองชม มาลองขับ มาดูรถตัวจริงได้เลยนะคะว่าอ่าสภาพเป็นอย่างที่น้ำบอกไหมนะคะ นี่น้ำยาหม้อน้ำใสๆ ไม่มีสนิมนะคะ ปั๊ม R ชัดเจน แก้มเดิมทั้งสองฝั่งน็อตไม่ขยับ แล้วก็ตัวนี้เป็นระบบปั๊มเบรก เอ บี เอส สภาพห้องเครื่องสมบูรณ์ นี่มาร์คสีชัดเจนนะคะ ตามหัวน็อตต่างๆ แล้วก็ห้องเครื่องสะอาดนะคะ อันนี้ทำความสะอาดให้แล้วเรียบร้อยเลย ปั๊ม R ด้านในน็อตไม่ขยับ ฝากระโปรงน็อตไม่ขยับเช่นเดียวกันทั้งสองด้าน สภาพสมบูรณ์ แล้วก็ในส่วนของตัวปั๊ม Toyota ก็ชัดเจนสติกเกอร์อยู่ครบนะคะ ก็สำหรับพี่ๆท่านไหนที่กำลังมองหารถครอบครัวเจ็ดที่นั่งนะคะ น้ำอยากเสนอคันนี้เลยตัวครบรอบ ห้าสิบ ปี Fortuner พี่ๆท่านไหนสนใจโทรหาน้ำได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด สาม สี่ หก สอง หก เก้า หก หก แล้วก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ด้วยค่ะ